มีแฟนๆ Kawasaki สอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายถึงเจ้า ZX ยี่สิบห้า อาร์ คันนี้ครับว่าจะมีจริงหรือไม่จะเปิดตัวเมื่อไหร่ราคาค่าตัวของมันนั้นจะแพงแค่ไหนจะทะลุ สองแสน บาทไปมากน้อยอย่างไรต้องตอบคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าขณะนี้กระแสความต้องการของคนอินโดนีเซียนั้นอยากให้ Kawasaki นั้นมีการพัฒนา ZX ยี่สิบห้า อาร์ ขึ้นมาในแบบสี่สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบโดยเน้นเรื่องของแรงม้าเต็มพิกัดความเร็วความแรงต้องไม่แพ้ใครเหตุผลสำคัญที่คนอินโดนีเซียอยากได้สี่สูบเรียงเป็นเพราะว่ารัฐบาลมีการส่งเสริมการลงทุนกับการพัฒนาเครื่องยนต์ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถ้าเกินกว่านี้จะมีการปรับภาษีนำเข้าหรือว่าปรับภาษีเรื่องของสรรพสามิตที่มีอัตราค่อนข้างสูงทำให้ราคาของรถสปอร์ตที่เกินกว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นจะมีราคาที่แพงมากดังนั้นนะครับวันนี้การลงทุนของอินโดนีเซียเน้นไปที่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ซีซี และด้วยประชากรที่มากมายกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านคนบวกกับประเทศกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วกระแสความต้องการมอเตอร์ไซค์สปอร์ตนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากมายดังนั้นนะครับทุกค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นทั้งสี่ค่ายต่างก็มีการพัฒนามอเตอร์ไซค์ต่างๆออกมาอย่างมากมายหลายรุ่นและในครั้งนี้ครับกระแสข่าวของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ก็เกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา Kawasaki ที่อินโดนีเซียได้มีการทำวิจัยข้อมูลถึงความต้องการของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ในอินโดว่าอยากได้เครื่องยนต์แบบไหน สี่สูบเรียง สามสูบเรียง หรือว่า สองสูบเรียง ปรากฏว่านะครับเปอร์เซ็นต์ของคนต้องการสี่สูบเรียงนั้นมีอย่างมากมายถล่มทลายก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้บริหารของ Kawasaki ที่อินโดนีเซียนั้นจะมีการพิจารณาถึงเรื่องนี้อย่างไรกันแน่กระแสข่าวของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ จึงเกิดขึ้นอย่างมากมายในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเพราะว่านะครับมันมีดีไซน์ที่สปอร์ตเข้มเร้าใจโดยมีการนำภาพหรือว่าดีไซน์ลักษณะของ Ninja เอช ทู มาเป็นต้นแบบในการดีไซน์ภาพ render ในครั้งนี้ของนิตยสาร Young Machine จากญี่ปุ่นย้ำเลยนะครับว่านี่คือภาพ render หรือว่าภาพ ซี จี ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใดนำมาลงให้ดูกันเพื่อการประกอบการบรรยายในครั้งนี้เพราะฉะนั้นนะครับรูปแบบดีไซน์ไม่มีอะไรแน่นอนชัดเจนว่าจะออกมาเช่นนี้หรือไม่เรื่องของเครื่องยนต์สี่สูบเรียงนั้นให้พลังสูงสุดนะครับประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า แรงม้าในอดีตที่ผ่านมากว่า สามสิบ ปี top speed ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบตัดรอบตามกฎหมายญี่ปุ่นที่ได้มีการระบุไว้ในช่วงที่ผ่านมาส่วนสเปคของ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ ในครั้งนี้จะมีกี่แรงม้า top speed ทำได้เท่าไหร่คงต้องรอตัวจริงเปิดตัวเรียบร้อยแล้วจึงจะทราบได้ส่วนเรื่องของราคานั้นถ้ามี upside down หน้าดิสเบรกหน้าคู่แบบนี้แล้วก็ไม่น่าต่ำกว่า สองแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทอย่างแน่นอนเรื่องราวของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ จะเป็นจริงหรือไม่ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ